But before the quest could begin,
ก่อนที่ภารกิจจะเริ่มต้นเนี่ย
it was time to meet old friends. At last,
เราจะต้องไปพบกับเพื่อนของพวกเราทั้งสามคน
the enchanted heroes of Trine were together again.
และฮีโร่ทั้งสามเนี่ยก็จะได้พบ
Zoya, I hope you've given up your crooked ways since we last met.
หน้ากันอีกครั้งหนึ่งโซย่า ฉันบอกว่าจะ จะจะจะอะไรไม่รู้อ่าน ไม่ทัน
Well, I haven't stolen anything in almost an hour, at least.
ขโมยบางอย่าง
Maybe I'm already on my way to redemption.
มา
Mm. Arresting Zoya would make a rough start for our adventure.
เพราะว่าโซย่าจะ ทำตัวหยาบคาย
I think we're going to need all three of us to find this missing prince.
ตั้งแต่การเดินทางเริ่ม ต้นเลยนะฉันคิดว่าอ่าโอเคหนึ่งสองสามสวิตตัวละครมาโอเคก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ game อ่า Trine The Nightmare Prince ตอนแรกผมอ่านว่าตินตอนนี้ผมรู้แล้วมันอ่านว่า Try เราจะเล่นเป็นตัวพ่อมดเพราะว่าผมชอบอะไรที่มันเป็นเวทมนต์ดีอ่าแต่ดูเหมือนว่าเราจะต้องเป็นนักธนูแล้วแหละเพื่อเก็บของอ่าดูทรงแล้วอาจจะต้องเป็นอัศวินอีกตัดโอเคเป็นพ่อมดยกอันนี้มาแล้วก็อ่าเป็นอัศวินอ้าวแตกเลยไม้แตกอ่าเสร็จแล้วก็เราเป็นพ่อมดพอพ่อมดยกของได้ผมชอบตรงนี้นั่นแหละข้างล่างนี้มีของเราอาจจะต้องเป็นอัศวินแล้วก็ถล่มลงมาโอ้โหนี่มัน <laughs> game สลับตัวไปมา แบบน่ารำคาญ
This looks like it's worth something.
เราเจออะไรบางอย่างด้วยเออมงกุฎของเจ้าชายซิริอุสโอเคกลับเป็นนักธนูเหมือนเดิมยิงสวยงามอ่าอันนี้ต้องเป็นพ่อมดไม่ไม่พ่อมดพ่อมดโอเคลากอันนี้ขึ้นมาปั๊บกระโดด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 แล้วก็มางี้ไม่ไม่ไม่กระโดดกระโดดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเคแล้วก็อ่าเป็นนักธนูยิงไปไปต่อ
Curious light. Is it here intentionally?
เก็บของอันนี้เป็นอัศวินเป็นพ่อมดก่อนนะลาก เกิดอะไรขึ้น เกิด what happened ขึ้น งั้นเหรอ โอเค ต้องเป็น
What do you think about this quest? What's so urgent about getting this boy back to the academy?
เป็นนักธนู โอ้ โอ้ โห
Maybe they worry about him getting kidnapped.
อะไรวะเนี่ย
A prince could collect a handsome ransom.
Or he could run into trouble out there in those old ruins.
ปีนได้ไหม ปีนไม่ได้เหรอ โอเค เอ่อ มันจะยากอะไรเราก็เป็นอัศวินมาฟันอันนี้ทิ้งซะ แล้วก็ อ่า เป็นนักธนูเหมือนเดิม ตรงนี้ต้องใช้อัศวินยกโล่ขึ้นมา โอ้ย โดน โดนเฉย โดนเฉย โอเค ต้องเป็นนักธนู ยิงอันนี้ แล้วก็ อ่า เป็นพ่อมด โอเค เราต้องเสกกล่องขึ้นมาก่อน แล้วก็เอากล่องไว้ตรงนี้ อันนี้ไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็เอากล่องนี้อีกอันหนึ่ง เป็นอัศวิน เอ้ย เป็นพ่อมด กล่องต้องไว้ตรงนี้ โอเค อัศวิน สวยงาม เฮ้ย ลากออกไป อันนี้ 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 อันนี้เป็นอัศวินก่อน โอเค ทำลายตรงนี้ แล้วก็ อ้าว ตก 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 อันนี้คืออะไรเอ่ย จดหมายใหม่เหรอ อ่านนะกัน ระ หวังว่าอ่า
We hope you have found the missing prince by now.
จะ หา เจ้าชายที่หายไปเจอในตอน นี้ ถ้าไม่แล้วก็อ่า
If not, please be warned that he may be able to conjure up a nightmarish creature.
วอนนี่เหมือนแบบ แบบอ่า
Or two.
แต่มี able to conjure
Best of luck with your quest.
creature อ่า เหมือนสิ่งมีชีวิตชั่วร้าย To best of luck หวังว่าจะโชคดีเกี่ยวกับเควสนี้ ภารกิจนี้ เวนเฮมิน่า จาก Academy at บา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 เฮ้ย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ่า เจอของซ่อนซะแล้วสิ พอมดยกได้ปะไม่ได้ อ๋อ โอเค upgrade point เหรอ ทำอะไรได้อะ Levitation Storm Explosive Object ระเบิดเหรอ ช่างมันแล้วกัน โอ้ย นก นก นก
Oh.
เจอนก
What a big bird that was.
I hope it's not wizard hunting season for them.
อันนี้ โอเค สวยงาม ลงอีก เฮ้ย ห้อยโหน ห้อยโหน โอเค ขึ้นมาข้างบน ด้วยทำไมใช้นักธนูเยอะจังเลยอะ ด่านเนี้ย อืม อันนี้ เดี๋ยวนะ ต้องมีอะไรบางอย่างที่เอาไว้ใช้เกาะนี่แน่ๆอ๋อ ต้องเป็นพ่อมดก่อน โอเค เสก เอาพ่อมด พ่อมด เสกกล่องขึ้นมาไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็ อ่ะ กดผิด แล้วก็เป็นนักธนู เพื่อ เพื่ออะไร งง อ๋อ นี่ไง ตัวร้ายใช่ไหม หลบ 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 กัน หวด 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 โดดหลบ หวด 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 เออกัน หวด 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 หวด
That smoke's not right, is it?
They didn't look like normal animals at all. They were all wrong.
โอเค บนนี้ บนนี้
There's magics at work.
บนนี้มีอะไร แสงนี่ทำอะไรได้ เอ่อ เดี๋ยวนะ อืม อาจจะต้องเป็นพ่อมด อ๋อ โอเค พ่อมดต้องเสก พ่อมดเสกกล่องขึ้นมา แล้วก็เอากล่องนี้วางไว้ตรงนี้ เอากล่องนี้วางไว้ตรงนี้ หมุนกล่องให้ตรงๆหน่อย โอเค เสร็จแล้วก็ อ่า เป็น โอ้ นี่มันไอ้นี่ได้อย่างนี้นี่เอง อ๋อ แล้วก็สวิน ไป ต่อ ข้างล่างมีอะไร อ๋อ ข้างล่างคือที่ที่เรามา มีกับดัก อันนี้เราน่าจะต้อง อ่า เป็นพ่อมดเสกกล่อง เอากล่องมาไว้ตรงนี้ แล้วก็เป็นนักธนู ยิง แล้วก็ไต่ อ๋อ สบาย อัศวิน แล้วก็พ่อมด ไม่ ต้องเป็นอัศวิน อ่า อัศวิน พอปลดใหม่ รอกระโดดขึ้นมาบนนี้ โอเค สวยงาม โอเค ขึ้นมาข้างบนนี้แล้วไงต่อ อ๋อ มีบนนี้ ยิง ให้ประตูตกลงมา แล้วก็ เอ่อ อันนี้น่าอัศวินชัวร์ ปึ๊บ ไม่ถึง โอเค แล้วก็ เอ่อ ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องเป็น ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องเป็นพ่อมด พ่อมดเอากล่องมาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็นักธนู ยิงไว้แบบนี้ให้มันหมุนช้าๆ เออ นี่แบบนี้ โอเค อ่า แล้วก็พ่อมดสร้างกล่อง เอากล่องมาไว้ตรงนี้ กระโดดขึ้นมาเก็บ
The wizards hope we find the prince somewhere on this heath.
I wonder what brings him to this dreary place. If I was running away from school, I'd go somewhere with more entertaining prospects.
There's a ruined castle on this heath. Maybe he's headed there.
อันนี้ทำอะไรได้ อ่า ข้างล่างมีอะไรหรือเปล่า ข้างล่างไม่มีอะไร โอ้ เป็นนักธนู นักธนู นักธนูยิง อ่า อันนี้ มันจะทำให้วงล้อหมุนใช่ไหมอ่า เรามาตรงนี้ก่อน ตรงนี้เนี่ย อาจจะต้องเป็นพ่อมด แล้วก็เสกกล่อง โอเค ขึ้นมาบนนี้ ข้างบนมีอะไร ข้างบนมีของอีก ขึ้นมา ปั๊บ ยิง โอเค เป็นพ่อมด แล้วก็พ่อมดเสกกล่อง โอเค แล้วก็เป็นอัศวิน ส่องแสงเข้าไป ผมอยากรู้ว่าถ้าเป็นพ่อมดเนี่ยจะสู้ไง อ้าว ไม่ใช่ที่สู้นี่หว่า อืม ไปต่อ นักธนู ยิงอันนี้ เออ อันนี้มีอะไรอ่ะ อันนี้แค่ไอ้นี่ธรรมดาใช่ไหม โอเค ห้อยไว้ ปั๊บ ขึ้นมาข้างบน ปึ๊บ กระโดดขึ้นมาข้างบน เอ้ย ผมว่าตรงนี้มีของว่ะ เสก นี่ไงจริงด้วย
Oh no, that poor nest.
อ้าว พ่อมดสู้ไม่ได้เหรอ โอ้ยเวน
It wasn't us, it was the wolves.
We're only here to help, Mom.
Sorry about the mess. Please don't kill us.
ผมว่าเรามาช่วยแล้วเจ้าแม่นกน้อย ไม่น้อยอะตัวใหญ่
To the hero's surprise, the eagle offered them some unexpected help.
ขอร้องเราอย่าฆ่าเราเถอะ เมื่อกี้มันพูด ประมาณเนี้ย
I think she wants us to, um, hop on her back.
อืม
Oh, I could get used to traveling in luxury like this.
ฉันไม่เคยเอ่อเดินทางหรูๆแบบนี้มาก่อนเลย
With this speed, we'll catch up with the prince in no time.
โอ้ด้วยความเร็วระดับนี้ทำเราน่าจะไปถึง เร็วนะ
The ruined castle is out there!
โอ้ ดูสิเอ่อปราสาทอยู่ตรงนั้นไง
Any chance you'd fly us all the way? No? Oh well.
อืม ขึ้นมา ข้างล่างมีของซ่อนมาเนี่ย โอเค ไม่มี เอ้ย แล้วตรงนี้มีอะไร เดี๋ยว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  โอ้ ตรงนี้มีของซ่อน ว้าว อันนี้คืออะไรอ่ะ ผมอยากรู้มากเลยอ่ะ อ๋อ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อัศวิน โอ้ เกือบไม่ทัน โอเค สวยงาม พอหมดต่อ เอานี้ ขึ้นมาไว้ข้างบน โดด พ่อมดสู้ไม่ได้อ่ะ ผม เซ็ง กล่อง กล่องมาไว้นี้ ไม่ถึง โดด ปั๊บ เก็บของ โอเค ลงมาข้างล่าง ตรงนี้เป็นอัศวิน เดี๋ยวนะ โอเค แล้วก็เอาหินมา สวยงาม เก็บของตรงนี้แล้วเราก็ไปต่อกันที่เอา เอาตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดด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  ผม ผมจะใช้นักธนูสู้ โอ้ย เฮ้ย ยิงไม่โดน อ๋อ ยิงไม่ได้ โอเค ใช้นักธนูสู้ นักธนูสู้ นี่ยิงอันนี้ อ้า ไปถึง ตายแล้ว ต้องเป็นนักธนู เออ เราก็ตัดสายตรงนี้ สวยงาม ทีนี้อันนี้เราน่าจะต้อง เป็นพ่อมดเสกกล่องขึ้นมาก่อน แล้วก็เป็นอัศวิน แล้วก็เป็นพ่อมดอีกรอบ เอาไว้ฝั่งนี้ แล้วก็เป็นอัศวิน โอ้ยเราต้องเป็นนักธนูก่อน โอเค ยิงข้างบนเสร็จแล้วก็ อันนี้ ไม่ได้ เป็นพ่อมด โอเค สวยงาม กั้นไว้ก่อน เอ้ย เราจะเป็นไอ้นี่ทำไมในเมื่อเรายิงลูกกลมออกมาได้ โอเค แล้วเราก็เอาลูกกลมนี้มา เอาลูกกลมนี้มาทำอะไร ไม่รู้เหมือนกัน โอเค อันนี้ไว้กับตรงนี้ แล้วก็ยิงข้างบน ปั๊บ ก็เป็นพ่อมดเสก เสกอันนี้ อ่า ขึ้นมาข้างบนแล้ว
And it's drizzling.
อ่า เสกขึ้นมา อีกกล่องหนึ่ง
Hope the wizards don't mind us returning a prince with the sniffles.
It's just a few raindrops. We'll shrug them off.
โอ้ นี่นี่นี่ อันนี้ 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 อันนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ เราเอาอันนี้ไว้ตรงนี้ หมุน สวยงาม อัศวิน ตรงนี้มีของซ่อน เอาอันนี้ โอเค อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว เอานี้ นี่ อ่า แล้วก็ต้องเป็นพ่อมด เอากล่อง ไว้อย่างนี้ กระโดดขึ้นมาเก็บของ เจออะไรอ่ะ ชิ้นส่วนประตู โอเค สวยงาม อันนี้พ่อมด ไม่ถึงเหรอ โอ้ นี่ให้นก มา
You again. Our thanks.
นกมันมาช่วยอีกแล้วเหรอ ขอบใจมาก thank you อืม ขึ้นมา โอเค สวย เสร็จแล้วเรา เอ้ย เดี๋ยวนะ เหมือนผมเห็นอะไรบางอย่าง จริงด้วย ขอบใจมากเจ้านก อ้อ ผมเล่นตัวนี้นี่สบายชิวๆเลยอะ เล่นนักธนูอะ เนี่ย โอเค ต้องเป็นอัศวิน โอเค เอ่อ ผมว่าผม ข้างล่างไม่มีอะไรนี่ อืม เออตก โอ้ ไม่น่าเลย ปัน เป็นพ่อมด อ้าว เวน อ่า เป็นพ่อมดก่อน โอเค แล้วก็เป็นนักธนู อย่างนี้ ใช่ ก็เป็นพ่อมดเอานี้ออก ขึ้นมา เป็นพ่อมด เอาอันนี้ไว้งี้ อันนี้ไว้ตรงนี้ กระโดดขึ้นมา กระโดดขึ้นมา กระโดด โอเค เอ้ย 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 ของใหญ่ ของใหญ่ น่าจะต้องนักธนูแล้วอันเนี้ย สวยงาม โอ้เจอเจ้าชายแล้วเหรอ
You must be the prince we're looking for. Good thing too.
เธอน่าจะเป็นเจ้า ชายที่เราตา
I was afraid you'd been eaten by wolves.
มหาอยู่ใช่ไหมล่ะ
What do you want with me?
ต้องการอะไรล่ะ
We're taking you to the safety of the Astral Academy.
ฉันมารักษาความปลอดภัยให้นายไป
What?
ที่
I'm not going back there.
อะคาเด มี่
You think we'd leave you alone in the middle of nowhere here?
คิดว่าเราจะทิ้งนายไว้คนเดียว
Look, I don't care if you're a prince or a pig keeper.
ในท่ามกลางที่แบบนี้เหรอ
You're coming with us.
I'm not a child to be told what to do.
ฉันไม่ใช่ เด็กแล้วนะทำไมต้องบอกให้ทำอะไรล่ะ เหมือนจะโดนสิงโดนควบคุมหรือเปล่า
Not again.
ไม่ไม่อีกแล้วไม่ใช่นะ อ๋อนี่มันก็แค่หมาที่เรายิงไปนี่หว่าแค่มันตัวใหญ่ อัศวิน เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องทำอะไรกับมันนะ ตีหัว โอ้ต้องโดดทับมันโอเค โอเคต้องโดดทับงั้นเราก็เป็นนักธนูก่อน โดดทับหัวมัน เป็นนักธนูเป็นนักธนู ผมจะใช้นักธนูสู้กับไอ้พวกหมาพวกนี้ โอเค นักธนูยิง ยิงไป ผมสงสัยว่าเราใช้พ่อมดได้หรือเปล่า ไม่ได้ฮะจำเป็นต้องเป็นอัศวินเท่านั้น แสดงว่าเราใช้แค่อัศวินกับนักธนูสู้ เอานักธนูยิงไอ้พวกหมาพวกนี้ นักธนูมันโกงมาก เอ้ยหลบ อ๋อ ชิปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นอัศวินก่อน หลบหลบ อ๋อต้องรอต้องรอรอเวลาที่นักธนูจะคืนชีพ โอเคสวยงาม เปลี่ยนเป็นนักธนูก่อนเลย ยิงยิง ขึ้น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  อัศวินอัศวิน สวย โดดทับหัวมัน ไปนั่งธนูต่อ โอ้โห จุก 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 ขึ้นมาข้างบน อัศวิน นี่มันเก่งอ๋อเหรอเนี่ย
Uh, the prince ran off.
เอ อ เออเจ้าชายหายไปแล้วอะ
Then we must follow him.
<laughs> เหมือนเราจะต้องตามหาเขา อีกแล้วเนาะ
Ugh, I say we knock him unconscious and carry him back to the Astral Academy.
คราวหลังเราน่าจะทำให้เขาสลบก่อนแล้วค่อยพากลับไปที่อะคาเดมี่
The overgrown, long-abandoned garden had once surrounded and protected a castle within.
ใช่ไหม
Now the heroes would have to pursue the runaway prince through its forlorn pathways.
โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ part ต่อไป ไปแล้วใช่บ๊ายบาย